ในส่วนของแผนผังต่างๆนะคะ ก็มีแผนผังหลายแบบนะคะสำหรับการ live stream นะคะ ก็ มีทั้งแบบ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็แบบ อุปกรณ์เยอะแยะนะคะ <laughs> ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะ มีกล้องหนึ่งตัวนะคะ อืมเราจะไลฟ์ได้ยังไงนะคะ อืม มีย้อนหลังให้ดูค่ะ <laughs> ไม่ต้องตกใจค่ะ <laughs> ก็ ถ้าเรามีกล้องหนึ่งตัวกับคอมหนึ่งเครื่องนะคะ เราสามารถที่จะวางผังประมาณนี้นะคะ ก็คือ กล้องหนึ่งตัวต่อเข้ากับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ กล้องบางตัวอาจจะต้องใช้ มินิ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่กล้องนะคะ ให้เราต่อไปที่ output เนาะ แล้วก็เอา เอช ดี เอ็ม ไอ ไปต่อเข้านะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับ Capture Card นะคะ ก็คอมพิวเตอร์บางเครื่องไม่มี Cap ไม่มี Capture Card ในตัวนะคะ เราต้องซื้อ Capture Card แยกนะคะ แล้วก็ต่อเพื่อให้หัวของ Capture Card นะคะ ก็จะคือหนึ่งด้านเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ อีกหนึ่งด้านจะเป็น เอ่อ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่อง ยู เอส บี นะคะ ในคอมพิวเตอร์นะ ก็ซาวก็ ถ้ามิกเซอร์ปกตินะคะ มิกเซอร์ที่ไม่เป็นดิจิตอลนะคะ ก็บาง บางมิกเซอร์นะคะ จะมี ช่องที่สามารถเสียบเป็น ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ได้เลย นะคะ เป็นสาย Type A เนาะ ยู เอส บี Type A เนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ ต้องใช้ interface นะคะ หรือว่า Sound Card นะคะ ในการที่จะเสียบ แปลงเสียงจากอนาล็อกนะคะ เข้าไปเป็นดิจิตอลผ่านทาง interface หรือว่า Sound Card นะคะ ก็คือ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ ก็อันนี้คือผังอย่างแรกนะคะ ก็อันนี้หลิวแนะนำ Capture Card อันนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ <laughs> แต่ว่ามาแนะนำนะคะ ก็ Capture Card นะคะ ที่ที่มหาพรใช้อยู่นะคะ ก็คือ ยู เอส บี ตัวเล็กๆนั้นนะคะ ราคา สามร้อย กว่าบาทนะคะ กับอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัว หกพัน นะคะ ก็ประสิทธิภาพพอๆกันเลยนะคะ <laughs> แถมบางที ยู เอส บี ใช้ดีกว่านะคะ เพราะว่า วันดีคืนดีนะคะ การ์ด capture ตัวใหญ่นะคะ อยากจะอยากจะขออัปเดต driver นะคะ แต่เรากดไลฟ์ไปแล้วนะคะ <laughs> แล้วเราลืมอัปเดตนะคะ ก็ จะใช้ไม่ได้นะคะ วันนั้นเราใช้ ยู เอส บี สองตัวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อ ยู เอส บี Capture มาสำรองไว้นะคะ ที่โบสถ์นะ ก็ราคาราคาไม่แรงนะคะ ก็ใช้ได้เนาะ ก็ขอแค่อย่าทำตกอย่าโดนน้ำนะคะ อืม ก็จะใช้ได้นานเนาะ เราเราใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสียนะคะ แล้วก็ยังใช้อยู่นะคะ แต่ว่า คุณภาพแน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องของการคุณภาพของภาพนะคะ ที่ที่จะ drop ลง แต่ว่า drop ไม่ไม่ drop เท่าไหร่ เท่าที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ อืม ก็ก็สามารถที่จะเลือกซื้อสรรหากันได้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของหนึ่งหนึ่งกล้องหนึ่งคอมนะคะ แล้วถ้าเรามีกล้องสองตัวล่ะ อืม กล้องสองตัวนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ เราสามารถที่จะนำกล้องไปรวมสัญญาณภาพนะคะ โดยการใช้ switcher นะคะ switcher ก็คือตัวรวมเนาะก็จะมีอ่า input หลายหลายช่องแล้วแต่เครื่องแล้วแต่ switcher นะคะ แล้วก็จะมี output หนึ่งช่อง หรือว่าสองช่องนะคะอืมก็อันนี้นะคะสำหรับช่วยให้เรานะคะที่จะได้เห็นภาพในกล้องเนาะแล้วก็เลือกว่าเราจะใช้เราจะใช้กล้องไหนในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ switcher บางตัวไม่มี Capture Card ในตัวนะคะ ก็สามารถที่จะต่อเข้ากับ Capture Card ก่อนเนาะแล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เสียงก็ยังเหมือนเดิมนะคะอืมแต่ตอนนี้บทยังไม่มีงบซื้อ switcher ทำยังไงนะคะ ก็ซื้อ Capture Card สองตัวได้ค่ะ เพราะว่า Capture Card ถูกกว่า switcher ค่ะก็แต่ว่าปัญหาก็คือเราจะไม่เห็นภาพเนาะเราจะไม่เห็นภาพว่าในกล้องเป็นยังไงแบบชัดเจนเนี่ยอืมแล้วก็แต่ว่าเราเราจะเปลี่ยนกล้องไปมาก็ต้องใช้ OBS ในการทำนะคะ ก็คือ manual เนาะปิดตาเปิดตา ปิดตาแล้วก็เปิดตานะคะ ก็จะทำอย่างนี้ไปนะคะ ก็สามารถที่จะต่อกล้องแต่ละตัวเข้ากับ Capture Card นะคะ แล้วก็เข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะก็สิ่งที่แนะนำก็คือคอมพิวเตอร์ตัวนี้น่าจะต้องมีช่อง ยู เอส บี หลายช่องนะคะ เพื่อให้เสียบได้นะคะอืมก็ switcher ที่แนะนำนะคะ ก็ตอนนี้มหาพรใช้ของ Roland นะคะอืมก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จะง่ายมากนะคะ เพราะว่ามีอยู่สี่ Channel นะคะ ก็คือเราสามารถใช้กล้องได้สี่ตัวสูงสุดนะคะ แล้วก็มีช่องออกไป preview กับมอนิเตอร์ก็คือเราจะเห็นว่าแต่ละกล้องตอนนี้ภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกนะคะว่าจะส่งภาพไหนเข้าไปใน OBS ของเรานะคะ ก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ที่ที่แนะอีกสองตัวที่แนะนำก็คือ Device Well กับเอ่อ Blackmagic นะคะ ซึ่งราคาราคาถูกแล้วก็ดีที่สุดนะคะ เท่าเท่าที่ตลาดมีตอนนี้เนาะแต่ว่าปัญหาของ Blackmagic ก็คือค่อนข้างที่จะต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือก็คือต้องเปิดโปรแกรม driver ในคอมพิวเตอร์ด้วยเพื่อที่จะใช้ฟีเจอร์ใช้ใช้คุณสมบัติบางอย่างที่ที่ในตัวตัว switcher ไม่ไม่มีให้กดตั้งแต่แรกเนี่ยแต่ว่าในส่วนของ Roland เนี่ยทุกอย่างสามารถที่จะใช้แค่ switcher ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เอาอยู่ได้เลยนะคะก็ในส่วนของ Device Bell กับ Blackmagic ก็จะต้องทุกคนที่ซื้อก็จะต้องเข้าไปศึกษานะคะ สามารถดูได้ใน YouTube นะคะก็แต่ว่าถ้าใครมีกล้องสองตัวนะคะ แล้วก็คิดว่าเอาอยู่นะคะ ไม่ต้องเห็นยังไม่ต้องเห็นก็ได้ เพราะว่ามีคนเห็นอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ switcher ตัวน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้จะไม่เห็นภาพเนาะแต่ว่าจะส่งเข้าไปแล้วก็กดสลับกันไปมานะคะ อันนี้ในส่วนของ Switcher นะคะ ต่อไปถ้ายังไม่มีกล้อง มือถือใช้มือถือกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่หลิวแนะนำนะคะ ชื่อ ชื่อเว็บชื่อแอปตามนี้นะคะ ไม่กล้าออกเสียงนะคะ กลัวกลัวพูดผิดนะคะ ก็เราโหลดโหลดเข้าไปในมือถือของเรานะคะ แล้วก็ โหลดแอปในมือถือ แล้วก็โหลดโปรแกรมเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะอืมแล้วก็ตัวนี้จะส่งสัญญาณ เป็น ใช้ระบบ Wi-Fi นะคะ ก็คือ อ่าส่งภาพส่งภาพก็คือคอมพิวเตอร์กับมือถือเนี่ยต้องต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะคะแล้วจะเห็นกันนะคะ อืม แล้วถ้าไม่ใช้แอปล่ะ ถ้าไม่ใช้แอปนะคะ มีสายค่ะก็สายหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ยี่ห้อที่แนะนำนะคะ มีประกันนะคะ Ugreen นะคะ ก็ ให้เราอุ่นใจได้หนึ่งปีนะคะ ว่าจะไม่เสียหายนะคะก็ ก็ใช้สายนี้นะคะ ซึ่งอันนี้จะออกมาเป็นภาพเนาะ แล้วก็ต่อเข้ากับ Capture Card เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ค่ะ